ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งช่วงนี้นะครับอยู่กับน้องยิ้ม Rsiam นะครับมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเพลงใหม่ของเธอด้วยน่าสนใจทีเดียวนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นยังไงหายตื่นเต้นระทึกใจกับเหตุการณ์หรือยัง
ก็ยังตกใจอยู่บ้าง
แฟนๆอ่านข่าวเมื่อเช้ามืดของวันอาทิตย์
ค่ะ
ไทยลงไทยรัฐก็โอ้โหลงข่าวกันคึกโครมเลยนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการเอาอาการส่วนตัวก่อน
คือยังตกใจอยู่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของยิ้มด้วยค่ะ
ที่เจออุบัติเหตุหนักขนาดนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับจากงานมา แล้วกำลังจะไปต่ออีกงานหนึ่ง ซึ่งยิ้มก็ไม่สบายอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ ฮะ
ใช่ค่ะ ยังตกใจอยู่ แล้วก็แฟนๆ ก็ส่งกำลังใจมาทางโซเชียลเยอะมาก
ใช
เป็น่ห่วงว่าพาดหัวข่าวอาจจะดูเหมือนรุนแรงนิดนึงแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรกับตัวยิ้มก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
รุนแรง
ยังตกใจอยู่ แล้วก็คู่กรณีก็มีบาดแผลตรงหัวนิดหน่อย ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลด้วยนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวยิ้มก็เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันต่อที่สน.หลังจากจบรายการของเรา
ใช่ ค่ะ
นะฮะอ้าวแล้วครับก็ฝากถึงแฟนๆนะครับที่เป็นห่วงอยู่นะครับว่าเป็นอะไรมากมาวันนี้ตัวเป็นๆเอามาให้แบบนี้เลยว่าหัวไม่แตกไม่มีแบบอุบิเหตุอะไรถึงกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตอบแฟนเพลงเลยตอนนี้ในโซเชียลก็ยังไม่ได้ขยับอะไรเลย เนื่องจากยังตกใจแล้วก็ตัวยิ้มเองก็ป่วยอยู่ด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อนแล้ววันนั้นคือไปงานต่อแบบฉุกละหุกมาก เรื่องคดีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้จัดการเองส่วนใหญ่จะเป็นทางผู้ใหญ่จัดการให้
อ๋อนะครับวันนี้ก็เลยขอเคลียร์ตรงนี้กับแฟนๆที่ดูรายการอยู่ด้วยว่าปลอดภัยดีแล้ว
ปลอดภัยดีค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ช่วงนี้งานชุกชุมงานเยอะมากเพราะว่าซิงเกิลมันออกต่อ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 เนื่องกันมาหรือเปล่ายิ้ม
ค่ะด้วยความที่เป็นเทศกาลด้วย แล้วส่วนใหญ่เราก็จะมีแต่เพลงเร็ว ตั้งแต่แฟนเพลงก็จะติดตั้งแต่จีบได้แฟนแต่แล้ว
ใช่
คือไปช่วงนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตบ่อยมากๆค่ะ แล้วที่ไม่สบายป่วยเนื่องจากแบบว่า เล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้วฝนตกกลางคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากแฟนเพลงไม่กลับ
อ่ะ
แฟนเพลงยังอยู่ เราหยุดร้องไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ต้องตากฝนกันไปอ๋อ
คือเราต้องเต็มที่เลย คือแฟนเพลงเขาก็ให้ใจเราบางคนไม่มีร่มส่วนใหญ่ก็คือไม่มีร่มอะค่ะ ก็ยังยืนถ่ายรูปกันหน้าเวที
อ๋อ อ๋อ
ตัวยิ้มเองนะคะ ก็คือแบบมีงานต่อก็จริงแต่ความรู้สึกเราก็อยากให้แฟนเพลงรู้สึกเต็มที่กับทุกๆงานที่เราแสดงค่ะเขายังอยู่เพื่อที่จะให้กำลังใจเรา
เปียกก็ต้องเปียกอย่างนั้นเลยเปียกไปด้วยกันนักร้องคนดู
ใช่
นะคะก็เลยทำให้แบบว่าเป็นหวัดต่อเนื่องกัน
ใช่ ใช่ค่ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วยป่ว้ยคือเป็นหวัดแล้วก็ไปให้น้ำเกลือมานิดหน่อย
โอ อ่อนเพลียเพราะว่าพักผ่อนน้อย
ใช่ค่ะ
นะคะซิงเกิลล่าสุดนี้ก็ให้แฟนๆได้ฟังกันในวิทยุกันแล้วเรียบร้อย
ค่ะแล้วก็ปล่อยมิวสิกวิดีโอ
นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่โชคดีนะปล่อยเพลงอะไรมามันก็โดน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 เป็นเพราะอะไรอ่ะยิ้ม
ไปแล้วด้วย คือยิ้ม ตัวยิ้มคิดว่าแฟนเพลงอาจจะชอบในแนวแบบเนี้ยในสิ่งที่เป็นยิ้มด้วยนะคะแล้วก็
เออ
MV น่ารักด้วย
อืม
ได้พี่ปิงมาแสดงให้เหมือนเดิม่
ใช
ก็คือเหมือนกับว่าเวลาไปคอนเสิร์ตส่วนใหญ่นะคะ ดึกๆส่วนใหญ่คอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นช่วงกลางคืนใช่ไหมคะก็จะเป็นเพลงเร็วอะค่ะ
อ๋อมันรู้สึกเพลงเร็วนี่มันแบบมันนึกเหิมมากกว่า
มันต้องแบบ ใช่ค่ะไม่งั้น
ใช่ไหมอืม
อาจจะหลับได้อะไรอย่างเงี้ยคือไปถึงปุ๊บยิ้มจะร้องเพลงช้าน้อยมากประมาณเพลงถึง2เพลงแล้วก็จะมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อ๋อถ้าเกิดเป็นโลโก้ของยิ้ม Rsiam เนี่ยต้องบอกว่าต้องเย้ยวและเฮลอย่างเดียว
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ทำนองนี้สนุกสนานกระโดดโลดเต้นกันไป
ค่ะเพลงช้าก็มีแต่ว่าจะเป็นอีกอารมณ์นึงจะเปลี่ยนไปเลย
แล้วเพลงช้าร้องเพลงอะไรอ่ะ
ก็มีซิงเกิลที่2นะคะ
อ๋อ
เลือกคนไหนใจก็เจ็บใช่
ก็แค่นั้นเองจะมาแค่แบบว่าแค่เพลงเดียว <laughs> พักเหนื่อยกันหน่อยหนึ่งกับแดนเซอร์ด้วย
คือแฟนเพลงจะขอมาก
อืม
มากกว่าคือเหมือนกับว่าเวลาร้องเพลงแรกไปแล้วคือเขารู้อยู่แล้วว่ายิ้มมาวันนี้เอ้ยอยากฟังเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยขอหน่อยเลือกคนไหนใจก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเอ้ยเต็มใจร้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแฟนเพลงร้องตามได้อย่างเงี้ย
อ่า อืม ค่ะ กระแสเพลงจากซิงเกิลใหม่นี้เป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างดีค่ะก็ออกไปปล่อย
อืม
YouTube ได้สักพักหนึ่งก็มีกระแสตอบรับว่า MV น่ารักมาก
เออซึ่งก็อาจจะแบบมันไม่เหมือนกับเหมือนกับสองเพลงสามเพลงเก่านะ
ค่ะ
รู้สึกว่าสดใสขึ้นดู wonderful ขึ้น
ใช่ค่ะเหมือนจะโตขึ้นด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เป็นเพราะอะไร
คือแบบเหมือนกับว่าจริงๆแนวเพลงก็คือสนุกสนานเนาะแต่ว่ามันเหมือนโตขึ้นตรงที่ว่าแบบอาจจะจากจีบได้แฟนแต่แล้วเฮ้ยจีบได้หน้าแฟนแต่แล้วแต่นี่ว่าเฮ้ยมีแฟนแล้วแฟนเราชอบนอกใจแฟนเราชอบนอกใจเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้านอกใจเราใช่ไหมคุณเราก็ประกาศไปเลยว่าฉันโสดนะ
อืม อ่า เออ อืม นี
โสดมาหลายวัน่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณนอกเพราะแฟนเรานอกใจเราใครที่แบบว่าจริงใจอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ขอเสียงขอมือหน่อยยกมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยขอเสียงหน่อยหน้าเวทีกำลังได้เลย
อืม อ่า
พอมีท่อนนี้ขึ้นมาว่าแบบว่าขอเสียงหน่อยได้ไหมใครที่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยอยากมีแฟนใหม่ที่รักเดียวใจเดียว
อ่า นี
เราก็พอถึงท่อนดนตรีปุ๊บเราก็บอกว่าเอาขอเสียงคนจริงใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ใจคนว่าเอ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยเราจริงใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างไปลอยกระทงเนี่ยล่าสุดก็บอกว่าเนี่ยเพลงนี้มีเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากแฟนเพลงนะคะใครที่ยังไม่มีคู่ลอยกระทงแฟนชอบนอกใจหรือว่ายังโสดอยู่ไงก็ลอยเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะยิ้มก็ยังแบบโสดอยู่อะไรประมาณนี้
่ อืม เออ อืม นี่แหมก็เลยได้สมาชิกคนโสดกันไปเต็มที่เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ที่แน่ๆเลยก็บอกว่า
ใช่
เพลงของยิ้มเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากแบบคือคนเขียนเนี่ยก็แบบว่าเขียนแบบตามสไตล์ที่เขาอยากจะเขียนแต่ว่า เขาเคยถามยิ้มมาว่าแฟนเพลงที่ยิ้มไปสัมผัสกันหน้าเวทีเนี่ยเขาชอบในความเป็นยิ้มแบบไหนก็เลยเอาสิ่งเหล่านั้นเอากลับมาทำการบ้านหรือเปล่ามันทำให้จะว่าเพลงของยิ้มโดนใจถูกใจแฟนๆตลอดเวลา
คือต้องบอกก่อนเลยว่าการทำงานในทีมงานของยิ้มนะคะอาจารย์ปานประกาศิตในโปรดิวเซอร์ยิ้มเนี่ยคือจะตามไปคอนเสิร์ตด้วยทุกครั้งที่ว่าง
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าอยากจะเห็นว่าแฟนเพลงเนี่ยตรงเนี้ยณตรงเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นที่วัดเอ่ยที่ผับเอ่ยที่งานตามห้างเอ่ยเนี่ยแฟนเพลงกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะตอบโจทย์ว่าเอ้ยเพลงต่อไปเราจะทำงานกันยังไง
เหรอ เออเออ เออ เออเออเออ
ไปดูกันหน้าเวทีเลยว่าอย่างเนี้ยวันนี้เรามีข้อผิดพลาดอะไรแก้ไขตรงไหนหรือว่า
อ๋อ
แฟนเพลงเนี่ยต้องการอะไร
อืม
จากยิ้มจากตัวยิ้มชอบอะไรในตัวยิ้มเพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนปรับแบบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในแต่ละเพลงที่ออกมา
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแฟนเพลงจะไม่ชอบเพลงช้าของยิ้มเลยนะคะ
เออเออ
ส่วนใหญ่ก็ร้องได้ไปอย่างไปมาเลยเนี่ยโอ้โหคนร้องได้กันหมดเลย
อืม อืม
คือแต่ว่ามาที่ว่าเพลงเนี่ยลักษณะตัวยิ้มเนี่ยมันเกิดจากเพลงแรกก็คือจีบได้แฟนไปแล้ว
เออ
ความสนุกที่แฟนเพลงต้องการจากเราคือเห็นภาพแรกคนเราจะจำในภาพแรก
ใช
จำภาพแรกเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยยิ้มน่าจะเหมาะเพลงเร็วแต่ถามว่าเพลงช้าฟังไหมฟังค่ะ
่ อืม อืม
ฟังคือคนแฟนเพลงก็ชอบแต่ว่าตัวยิ้มเองเนี่ยบุคลิกในส่วนตัวยิ้มนะคะเป็นคนสนุกสนานเป็นคนที่ยิ้มเก่งที่บอกก็คือตอนแรกไม่ได้ชื่อยิ้มเพิ่งมาเปลี่ยนตอนมาอยู่
อืม
Rsiam ก็คือเห็นว่าที่บริษัทเห็นว่ายิ้มเป็นคนที่ยิ้มเก่งมากคือจะทำอะไรไม่ถูกก็จะยิ้มอย่างเดียว
อ๋อ อ่า อ่า
คือเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่คุณพ่อสอนตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าให้ยิ้มไว้ก่อนอะไรเงี้ย
นี่
คือเหมือนกับว่าเราก็บุคลิกเราเป็นแบบเนี้ย
อ่า
เราก็จะตอบโจทย์คือแฟนเพลงหลายคนบอกว่าชอบอะเวลาที่ร้องเพลงเราก็ยิ้มไปด้วย
อ๋อ
คือยิ้มได้ตลอดเวลายิ่งเป็นเพลงสนุกสนานนะยิ้มเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกมีความสุขกับการร้องมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้คนแฟนเพลงเนี่ยเขารู้สึกว่าดูแล้วยิ้มไปด้วย
อืม อืม นี่นะครับแต่ว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือถึงแม้ว่าจะเพลงจะสนุกเพลงโจ๊ะหรือว่าโชว์ให้มันแบบว่าสนุกสนานแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือยิ้มไม่เคยโป๊ ออกสื่อหรือว่าไม่เคยโป๊อยู่หน้าเวทีเลยเป็นเพราะว่า
คือ รูปแบบของยิ้มเป็นอย่างนี้แล้วตัวยิ้มเองเนี่ยจะให้ไปโป๊มันก็ยิ้มว่ายังไม่ใช่ตัวยิ้มด้วยค่ะ
คือสมมุติว่าจะเกิดว่าเฮ้ยนักร้องเขาแบบว่าเปิด ล่างเปิดบนคนก็อยากดูนะนักร้องผู้หญิงนะ
ค่ะ
คนอื่นๆเนี่ยเขาทำกันเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็ success ประสบความสำเร็จกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เลยแต่ว่าสำหรับยิ้มเองเนี่ยสมมติว่ามีคนยื่นข้อเสนอนี้มาเนี่ยสนใจปะ
ยังค่ะยังไม่คิดค่ะขอเป็นอย่างนี้ดีกว่าคือยิ้มคิดว่ามันอยู่ที่บุคคลนั้นๆความเหมาะสมมากกว่าคือคนเรานะคะความรู้สึกยิ้มนะคะจะเป็นยังไงเงี้ยเขาเป็นอย่างนี้แล้วดูดีสวย
อืม
หรือแบบว่ามันพอดีสำหรับเขามันก็คือเป็นของศิลปินคนนั้นคือบุคลิกลักษณะเขาเป็นแบบนั้นแต่ตัวยิ้มเองเนี่ยยิ้มเป็นแบบนี้ยิ้มขายแบบนี้ยิ้มคิดว่าในเมื่อเราเป็นแบบนี้แล้วแฟนเพลงยังรักยังชอบเราอยู่เรายังมีงานยังมีคอนเสิร์ตอยู่
อ่า อ่า อืม
มันแสดงว่ามันดีนะคะมันเหมาะสมมันพอดีของมันแล้วอะค่ะ
อืม
ยิ้มคิดว่ายิ้มเป็นอย่างนี้แล้วแฟนเพลงรักยิ้มยิ้มก็พอใจแล้ว
นี่เห็นก็บอกว่าไม่เคยแม้กระทั่งนุ่งกางเกงขาสั้นขึ้นเวที <coughs> ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ที่แบบว่าขาสั้นหน่อยนึงวันนี้
ไม่มี
ฝนตกอ่ะวันนี้ไม่มีขอแบบว่าถึงข้อเท้าเลย ตลอดเวลาทุกเวทีที่ความเป็นยิ้ม
ใช่ค่ะ
นะฮะอาจารย์ปานเองก็ดูแลกันแบบว่าอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยสบายเนอะ
ได้ค่ะคือเป็น <coughs> ภูมิแพ้ขอ <coughs> อภัยด้วย
นะครับเดี๋ยวทีมงานขอน้ำให้กับน้องยิ้มนิดหนึ่งนะฮะ <coughs> รายการสดนะครับตอนนี้นะครับอาจารย์ปานก็ อย่างที่บอกนะครับว่าดูแลในส่วนของอัลบั้มก็ดี ในส่วนของเพลงก็ดีนะครับแล้วก็รวมทั้งก็เป็น ผู้ที่ทำให้น้องยิ้มเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำงานนะครับอยู่ในเส้นทางนี้นะครับทั้งเบื้องหน้าแล้วก็รวมทั้งในอัลบั้มแล้วก็ในคอนเสิร์ตด้วยนะครับเราจะคุยกับน้องยิ้มต่อนะครับช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะคืออยู่กับสภาพอากาศเย็นๆไม่ได้เป็นภูมิแพ้ด้วย
นะครับ
คือเป็นหวัด <coughs> แล้วก็ยัง
เป็นหวัดไอเดี๋ยวทีมงานขอน้ำให้น้องยิ้มหน่อยนะฮะ รายการของเรารายการสดเลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจิบน้ำหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อนะครับซิงเกิลใหม่นี้นะครับก็น่ารักดีในถ้าเกิดว่าใครได้เข้าไปดูใน YouTube นะฮะก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของน้องยิ้มด้วยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะถามว่าเมื่อไหร่จะแบบว่ามีแบบว่าแบบเต็มๆรวมๆของตัวเองเลยแบบมาแบบเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ยังไง
คือต้องรอสักพักหนึ่งค่ะเพราะว่ารอกระแสตอบรับอีกสักพักหนึ่งเพราะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าออกทีละเพลงคือให้ตอนนี้นะคะมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วออกทีละเพลงไปแฟนเพลงก็เราก็ร้องเพลงคนอื่นด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม อ๋อเหรอยิ้มร้องเพลงของใครบ้างเวลาไปโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเร็วนะคะ
เออ
ถ้าเป็นเพลงช้าก็ร้องเพลงของกล้วยเพลงหนึ่งคนหมดใจรักไม่ตายก็มีใช่เพราะเราสนิทกันตั้งแต่ออกเพลงกันใหม่ๆแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ ได้อย่างนี้
แล้วก็จะเป็นร้องเพลงของ พี่กระแตบ้างเพลงสนุกแต่เราไม่ได้แบบเต้นอะไรมากมายนะคะคือเอามัน
อ๋อ อ่า เอามัน
เวลายิ้มเข้าผับก็จะไม่ได้เต้นก็คือจะโยกอย่างเดียวจะเน้นแบบแนวล็อกๆเลย
อืม อ๋อ
ขอแบบเอ้ยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราจะเป็นลูกทุ่งเหมือนกับว่าที่บริษัทวางนะคะลูกทุ่งสาวล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนักดูหนักแน่นหน่อยดูเข้มแข็งจากการแต่งตัวด้วยค่ะ
นะครับคนที่สนิทอีกคนหนึ่งกับทางน้องยิ้มก็คือบิว สนิทไหม
พี่บิวก็ส่วนหนึ่งค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่คุยกันมากที่สุด
เออ ที่คุยกันมากที่สุดคือ
คือกล้วยค่ะกล้วย
กล้วย
เรามาพร้อมๆกันอายุเท่ากันแล้วก็แบบว่าไปคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยมากเดินจับคู่แบบเวลาไปผับอย่างเงี้ยค่ะไปกับกล้วยบ่อยมาก
อืม อ๋อ ค่ะสนิทสนมหรือว่าประทับใจอะไรในความเป็นกล้วยบ้าง
กล้วยจริงใจค่ะจริงใจพูดตรงที่แบบถ้าเราเป็นสนิทกับกล้วยเราจะรู้ว่ากล้วยเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็
อืม
จริงใจมาก
ครับ
คือเหมือนก็มีอะไรก็บอกตรงๆเฮ้ยยิ้มอย่างนั้นนะยิ้มอย่างนี้นะสมมติมีข่าวอะไรแบบว่า
อ๋อเหรอ
มีแบบมีคนไปพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสมมติ
อืมอืม
กล้วยก็ยิ้มได้ข่าวหรือยังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
อย่างได้ข่าวเรื่องรถอย่างเงี้ยก็โทรมาก่อนเลย
อืม อ่า โทรมาคนแรกเลย
ใช่ค่ะกล้วยเห็นข่าวปุ๊บกล้วยก็จะโทรมาเลยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือพี่นุ้ยค่ะ
อืม
พี่นุ้ยสุวินานี่สนิทที่สุดเพราะว่าทำงานกับอาจารย์ปานด้วยกัน
อ๋อ อืม
คือเราอยู่ด้วยกันอย่างแบบเป็นพี่เป็นน้องเลยทีมงานเรานะคะ
อ่าฮะ
อย่างวันที่มีปัญหาเรื่องรถพี่นุ้ยก็ไปรับไปส่ง ไปดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
อืม ค่ะนะคะกับพี่นุ้ยเองก็ปรึกษากันในทุกเรื่อง
ใช่ค่ะทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลยก็ว่าได้
ทุกเรื่องเลยนะฮะรวมทั้งเรื่องหัวใจด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ ก็คุยค่ะคุยกับพี่นุ้ย
ก็มีมั้ยเอาก็ต้องมีบ้างนะผู้หญิงก็ต้องมีคุยกันเฮ้ยเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
คุยค่ะ พี่นุ้ยให้คำปรึกษาแบบว่าเยอะมากคือเหมือนกับว่าพี่เขาโตกว่าเราก็เพิ่งเรียนจบเพิ่งทำงานเราก็ยังเด็กอยู่การตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเราอาจจะแบบว่า
อืม อ่า อืม
พี่เขาให้คำแนะนำได้ดีกว่า
อืม
มันก็ว่าเสริมในตัวเราว่าเรามีอะไรที่แบบว่าได้พลาดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีอะไรที่แบบยังรู้ไม่ถึงที่เขารู้มาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับที่เขาบอกว่า
อืม อ๋อ
อาบน้ำร้อนมาก่อนรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเราว่าเราควรจะทำยังไงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไลน์พี่นุ้ยวันนี้เครียดจังเลย
อะไรอย่างงี้ อืม อะไรเครียดจังพี่หนุ่ยก็จะมีแง่คิดดีๆและ
ใช่ค่ะแกมาฮาก่อนเลยโอ๊ยเสียอะไรจะคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นแกอย่างนั้นก็คือแบบว่าฮาตลอดให้เราแบบคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย
มาสอน อืม อืมนะครับเร็วๆนี้เห็นบอกว่าประมาณวันที่20 21นี้จะมีงานคอนเสิร์ตใหญ่ของทาง
ค่ะ
Rsiam ด้วย
ลูกทุ่งเฟสติวัลค่ะ
อ๋อลูกทุ่งเฟสติวัลถ้าเกิดว่าจำได้ว่าเป็นจัดขึ้นมา3ปีแล้วป่ะฮะเคยไปจัดแถวๆตรง
ใช่ค่ะ รอบ11ค่ะ
ลาด11ในครั้งหนึ่งแต่ว่าปีก่อนนู้นเนี่ยรู้สึกว่าไปจัดแถวพระราม 2 คนก็แน่นมากจนแบบต้องขยายมาที่ราช11เลย
ใช่ ใช่ค่ะพระราม ใช่ ค่ะ
นะคะจัดปีนี้จัด2วัน
จะ2 วันค่ะ
นะคะ
วันที่20แล้วก็21ค่ะ
ค่ะที่กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์บางเขน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะในงานนี้เขาบอกว่านอกเหนือจะรวมแบบศิลปิน Rsiam แบบยกค่าย
ค่ะ
นะคะยิ้มจะโชว์วันไหน
คือตอนนี้ยังสรุปกันไม่ได้ว่าจะโชว์วันไหนอยู่ตอนนี้กำลังแบ่งกันอยู่ค่ะ
อ๋อ
ว่าจะไปอยู่โซนไหนอะไรยังไง
ค่ะ
คือยกค่าย Rsiam เลยไม่มีใครไม่ขึ้นคอนเสิร์ตนี้ค่ะทุกคนต้องลาแบบว่าเหมือนลางานเลยแบบว่าห้ามรับงานเด็ดขาด
เออ รับงานนอกงานรับส่วนตัวไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขนาดวันซ้อมยังแบบว่าห้ามรับคือเราจะโชว์กันเต็มที่แบบเต็ม
อืม
steam ของ Rsiam เลยมีศิลปินกี่คนเราจะงัดออกมาหมดเลย
ค่ะ นะ
ใช่ค่ะ
อย่างปีก่อนๆเนี่ยยิ้มเอาอะไรไปโชว์บ้างเห็นบอกว่ามีบางคนเนี่ยเต็มโชว์ทำแบบเต็มที่มาก
ใช่ค่ะยิ้มก็คือจะร้องเพลงตัวเองคือจะออกแนวล็อกๆส่วนใหญ่ลูกทุ่งแดนซ์เขาก็จะมีแบบว่าโชว์แบบพิเศษอลังการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ใกล้ชิดศิลปินแน่นอนเพราะว่าศิลปินเราจะขายของตามบูธต่างๆขอ
อืม อ่า อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของลูกทุ่งเฟสติวัล
ใช่ขอถ่ายรูปได้เลยก็คือว่ายิ้มร้องเพลงเสร็จนะคะยิ้มก็จะไปประจำที่บูธเลยก็จะเห็นว่าศิลปินจะขายของจะถ่ายรูปจะอะไรเต็มที่เลยได้ใกล้ชิดจริงๆโดยที่แบบว่าไม่รีบไปไหนงานไม่เลิกศิลปินไม่กลับแน่นอน
อืม อืม นี่นะคะยิ้มเอาอะไรไปขาย
คือบ้านยิ้มทำโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์
อืม
คือทำหมวกใบลานกระเป๋าใบลานอะไรเงี้ยค่ะก็ยิ้มก็จะให้พ่อยิ้มไปขายพ่อยิ้มนี่มีความสามารถพิเศษด้วยมีเรียนเสียงสัตว์มีอะไรแบบว่าให้ลูกค้าแบบว่าได้ดูกันด้วยพ่อยิ้มไม่ธรรมดา
อ๋อ คือ อ๋อถ้าเกิดไปที่บูธของยิ้มนี่จะเจอคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อนี่ก็จะเป็นแนว entertain
ใช่ค่ะ
เรียนเสียงสัตว์ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วให้คุณพ่อทำเสียงนู้นทำเสียงนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อทำให้ดู
คือทุกวันนี้ก็คือแบบว่าเวลาไปตามที่ต่างๆเนี่ยมีคนถามถึงพ่อเยอะแหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพ่อไปออกรายการอะไรบ่อยอย่างเงี้ยค่ะไปเรียนเสียงสัตว์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ้มก็จะให้พ่อไปแบบว่าช่วยกันทำมาหากินด้วยไง
เออเออเออ อ๋อ ก็ไปติดตามกันได้นะฮะสำหรับในส่วนของ ลูกทุ่งเฟสติวัลนะครับ20 แล้วก็ 21 ธันวาคมนี้ที่ราบ 11 บางเขนนั่นเองสุดท้ายน้องยิ้มฝากผลงานแล้วก็การดาวน์โหลดซิงเกิลใหม่ล่าสุดนิดหนึ่งครับกับแฟนๆครับ
ก็ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของยิ้มนะคะแฟนฉันขยันนอกใจนะคะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน223 622นะคะดอกจัน223 622แล้วก็โทรออกนะคะรวมถึงเพลงเก่าๆของยิ้มไม่ว่าจะเป็นจีบได้แฟนแต่แล้วเลือกคนไหนใจก็เจ็บหรือว่าแฟนไม่ใช่พ่อด้วยดาวน์โหลดได้ทุกเพลงเลยนะคะเพียง29 บาทยังไงก็ฝากติดตามทุกผลงานของยิ้มนะคะและตอนนี้ยิ้มก็กำลังจะมีเพลงพิเศษกับคุณพ่อชัยเมืองสิงห์นะคะศิลปินแห่งชาติด้วยยิ้มเป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้ร้องเพลงในโปรเจกต์นี้นะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยิ้มในทุกๆผลงานเพลงด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณน้องยิ้ม Rsiam ขอบคุณมากๆครับยิ้มครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หายเร็วๆนะโอเควันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับพรุ่งนี้ติดตามครับบ่ายโมงเช่นเคยที่
ค่ะ
Spring News วันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ